ยามบ่ายครับทุกคน วันนี้
กูจะไม่
เราพาพี่มัง มาใน part ของ นั่งเรือซิ่งชิวๆชมบรรยากาศบ้านแพ้วใช่ไหมพี่
บอกเลยอะแสงแดดเนี่ยทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
ก็วันนี้ผมจะ
แต่ของ
ให้พี่มังหัดขับเรือซิ่งด้วยทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปเอาฤกษ์เอาชัยกัน
อ๋อ
ก่อนที่วัดหลักสี่นะไปขอพรหลวงพ่อโต พระประจำอำเภอเรา
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
<laughs> โอเคไปเลยครับ
กลับมาใหม่นะให้พี่เก่งลงก่อน
อ่ะวานเอาไม่พายไหมจิก ได้ไม่จิกอ่ะ
แทบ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 เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์พี่เอฟเฟกต์
แท้แน่
สาว
ครับไม่ได้ไรครับ พร้อมไหมลูกพี่มัง
พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
Let's go พี่มัง
ฮะ
เมื่อกี้ไม่ใช่ชุดรับแขกนะแค่เขาเรียกว่าวอร์มเครื่องพี่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
มึงดู โอ้โหน้ำมูกน้ำตาไหลเลยเฮีย สมองจะไหลออกไปแล้วเนี่ย
สามคำก่อนเริ่มต้นสามคำก่อนเริ่มต้น EP นี้
ไวชิบหาย เร็วจริงเร็วมาก
ผมเอาพี่มานั่งเรือชิวๆจริงไหม
ไม่ชิวแล้วไอ้เหี้ยจังหวะนี้
ชิวจริงไหม
ไม่แล้วไม่มีความ
<laughs>
สมคำที่พี่ก๊อตบอกให้หนูฝากมือพี่ก๊อตเลย
ได้เลยครับจัดไปสนุกกันต่อ
ใช่
พาพี่มังมา
ทุกคน
เอาเหรอกูด้วย
วัดหลักสี่ก่อนมาเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่เราจะไปเป็น วัยรุ่นบ้านแพ้วขับเรือซิ่ง
วัยรุ่นบ้านแพ้วอย่างเต็มตัว
เราต้องมาขอพรหลวงพ่อโตก่อนพี่จะขอว่าอะไรครับ
ถูกต้อง ขอให้รอดจากวันนี้
<laughs>
ขอให้รอดจากวันนี้ก็พอ
เราไปปิดทองด้านบนนะพี่ ก็ขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับพี่มัง โอเคครับ
ขอพรเรียบร้อยแล้วบอกว่า ให้ทีมงานนะฮะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาหรือเรียกบ้านๆคือคุ้มกะลาหัวเราหน่อย ถึงแม้จะไม่เป็น
ผมก็ ขอพรเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราพาพี่มังไปหัดขับเรือซิ่งกัน
ปา
ว่ายังไงก็ไม่ยังไม่ชินมือหรอก เนี่ยเดินหน้าเนี่ยไอเนี่ยถอยหลัง เลี้ยวซ้าย
อันนี้ซ้าย
ซ้าย
อันนี้เลี้ยวขวา
นี่ขวาเลยยังเลย
เป็นไงครับพี่เกดพี่มังขับ
โอเค
โอเคนะ
ได้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรายังไม่ต้องขึ้นน้ำเย็นแม่ แค่บอก ไปดิไปดิ
บอกเลยน้องๆว่าการขับเรือนี่แม่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เนื่องจากคันบังคับนี่แม่งแบบว่าดิ้นตลอดเวลาคือคนที่จะขับเรือ อย่างน้อยๆต้องแบบแข็งแกร่งทางกายภาพจริงๆนะ แล้วก็ต้องประสบการณ์จริงๆมันอาจจะดูขับไม่ยากนะแต่ว่า คือมันจะอีกแบบหนึ่งกับการขับขี่อีกประเภทเลย
เดี๋ยวขอความรู้สึก
ความรู้สึกเหรอ
ที่หัดขับครั้งแรกรู้สึกไงพี่
หัดขับครั้งแรกคือถ้าเอาความรู้สึกแรกคือตอนแรกมันตื่นเต้นก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใหม่เราเองก็ไม่เคยขับเรือใช่ป่ะขับสกูตเตอร์ยังคว่ำอ่ะภาษาอะไรกับเรือถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นพอมาขับเรือปุ๊บเราเห็นแล้วว่าเขาขับยังไงเขาทำยังไงจัดกายภาพเสร็จพอช่วงจังหวะเร่งคันเร่งเนี่ยเห็นเตี่ยแบบฟุ้ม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 มันดูง่ายอ่ะพอเรามาทำจริงโอ้ยมันไม่ง่ายนะคือไอการที่แบบแค่แบบอารมณ์เหมือนเบิ้ลอ่ะแอดแอดแอดอย่างเงี้ยมันไม่เท่าไหร่แต่พอแบบเรือที่ต้องขับเคลื่อนแล้วโดยแบบเข้าเกียร์เนี่ยแล้วอะ เราดันคันเร่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าเรือมันไปแล้วมันไปไวมากมันไปง่ายมากมันแบบมันอยู่บนผิวน้ำอะมันก็ไปตลอดเลยส่วนความรู้สึกถัดมาก็คือช่วงจังหวะที่เราเร่งอะและอันนี้มันสั่นอะมันสั่นแล้วมันไม่รู้ว่ามัน ทำความเข้าใจความรู้สึกตัวเองก็คือเมื่อใบพัดมันอยู่ใต้น้ำอะ มวลน้ำอะมันมากกว่าอยู่แล้วใช่ปะมันจะหน่วงมันจะดึงหน่วงทันทีเลยไอเนี่ยมันจะหนีบขาเราทันทีแต่ว่าเตี่ยบอกว่าถ้าคนเราขับคุ้นชินแล้วเรารู้จักการวางแล้วว่าตรงเนี้ยมันจะนิ่งตรงเนี้ยคือเท่าที่ไม่รู้ว่ากล้องจับทันหรือเปล่ามันจะสั่นตลอดและที่ผมหยีหน้าเพราะว่าแม่งหนักจริงเหมือนผมอยู่บนเรือแล้วแบกเวฟอีก2คันนะจริงแบบโห แล้วอันเนี้ย ยิ่งเร็วนะยิ่งสั่นสั่นอย่างกับกระบอก CMC คุณผู้ชมสั่นแบบสั่นเลยไม่รู้ว่าอะไรมันจะหลุดหรือเปล่า
ขอสามคำครับพี่หลังจากขับเรือซิ่ง
มันชิบหาย จริง
ให้มาอีกมาใหม่ไหม
ไม่แล้วไม่แล้วถ้ามาก็ไม่มันมาไหว้พระก็พอแล้วกลับเลย
ไม่ขับเรือเหรอ
โอ้ไม่แล้วว่ายน้ำก็จริงๆได้ทำอะไรก็ได้ที่ไม่จะขับเรืออ้าวยังไงขอบคุณทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อในกิจกรรมอื่น
ไปต่อครับก็พอหอมปากหอมคอครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกิจกรรมแพซิ่งต่อครับ